เที่ยวใกล้กรุง One Day Trip วันนี้เราจะพาไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน วัตถุประสงค์ของการมาวันนี้เลยก็คือ ร้านโรตีสายไหมเจ้านี้นี่เอง เมื่อนานมาแล้วได้มีคนซื้อมาฝาก ตอนแรกก็คิดว่าทำไมต้องไปซื้อเจ้าที่คนต่อคิวเยอะๆ ซื้อที่ไหนทำใหม่ๆก็เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ มันอร่อยกว่าทั้งแป้ง แล้วก็นุ่มยันเส้นสายไหมเลยนะ ต้องลอง
เอาเท่าไหร่ดี
ก็ชุดเดียวอะ
เล็ก ชุดเล็กชุดนึงเหรอ ใช่ป่ะ
ชุดกลางไหม
กลางเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
กลางชุดนึงเหรอ
เออเราก็กินกันวันเดียวเราก็หมดจะได้อร่อยอร่อยปะ นี่ร้านอยู่หน้าโรงพยาบาล จริงได้มาแล้ว
ด้วยความที่กว่าเราจะออกจากบ้าน มาถึงที่นี่ก็บ่ายโมงแล้ว เลยขอเริ่มต้นด้วยการหาอะไรกินก่อนนั่นเอง
ตรงนี้เหรอ
ใกล้ๆร้านโรตีสายไหม มีร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเจ้าดัง ที่นี่มีเมนูก๋วยเตี๋ยวมากมาย
เกินนะ
สั่งมาแบ่งๆกันกินอย่างละนิด อร่อยมาก
มาแล้ว อันนี้ต้มยำหมูมะนาว
เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือไข่มะตูม
ทีเด็ด
อันนี้เย็นตาโฟแห้ง
ต้มยำ เย็นตาโฟ
แล้วก็บะหมี่หมูแดง มีหลายอย่าง อะไรเป็นอะไรก็คือแยกไม่ออกแล้วจ้า
หลังจากเติมพลังกันเต็มที่แล้ว ก็เริ่มเที่ยวกันเลย ที่แรกที่มาคือวัดมหาธาตุ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการ และคนเยอะมาก
วัดมหาธาตุคนเยอะมาก
วัดมหาธาตุ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด แต่ไม่เสร็จนะ เพราะพระองค์ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อน ในสมัยของสมเด็จพระราเมศวร ได้โปรดเกล้าให้สร้างพระปรางประธาน และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระปรางประธาน เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งเก้าสองเจ็ด ทำให้ที่นี่เป็นวัดสำคัญอย่างมากในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางทางการเมือง และเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีต่างๆของกรุงศรีอยุธยาด้วย
เหล่านี้คือ รูปปั้นพระพุทธรูป
สิ่งที่น่าสนใจในวัดอีกอย่างคือ เศียรพระพุทธรูปหินทรายที่มีรากไม้ปกคลุม เข้าใจว่าเศียรพระพุทธรูปนี้น่าจะหล่นลงมาอยู่ที่โคนต้นไม้ในสมัยเสียกรุง จนรากไม้ขึ้นปกคลุม จุดนี้ถือเป็นอันซีนของที่นี่เลย
คือตรงเนี้ยทำใหม่หมดแล้วนะ นี่คือของใหม่ ก็เลยให้เราเหยียบแบบแต่ของเก่าที่ใหม่หมดแล้วไม่คิดสภาพว่ามันสมบูรณ์จริงๆคือเสาที่ เสาที่ยัง เสาที่ยังพอมีข้างบนขึ้นไป อันนี้คือโคนเสาโคนเสาเนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ย สูงเหอะแล้วมันสูงขึ้นจากไหนอะก็เต็มไปหมดอะโหมันจะอลังการขนาดไหน นี่คือวัง ใช่มันคือวัดเพราะว่ามันเจอรูปปั้น อันนี้เป็นอุโบสถ อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ก็เป็น
วัดมหาธาตุเป็นปรางค์ที่สร้างในระยะแรกของสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งได้รับอิทธิพลของปางขอมปนอยู่ ชั้นล่างก่อสร้างด้วยศิลาแลง แต่ที่เสริมใหม่ตอนบนเป็นอิฐและปูน สมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้ทรงปฏิสังขรณ์พระปรางค์ใหม่ โดยเสริมให้สูงกว่าเดิม มีหลักฐานว่าเป็นปรางค์ที่มีขนาดใหญ่มาก และก่อสร้างอย่างวิจิตรสวยงามมาก แต่ขณะนี้ยอดพังลงมาเหลือเพียงชั้นมุขเท่านั้น
โอ้ยยังเห็นร่องรอย ลวดลาย ยังพอเห็นอยู่ คนอยู่ตรงนั้นอะ
นี่คือโมเดลแบบจำลองของวัดมหาธาตุ ถ้ายุคปัจจุบันยังคงสมบูรณ์อยู่แบบนี้ คงจะอลังการยิ่งกว่าที่ไหนๆแน่นอน หลังจากเดินสำรวจกันจนทั่วแล้ว ก็ขอแวะพักดื่มน้ำเย็นๆที่ร้านกาแฟข้างๆวัด มองเห็นวิวสวนสาธารณะบึงพระราม แล้วก็ไปต่อกันที่วัดที่สองเลย
ชานมเจ็ดสิบบาท ไทยไอุ้ยน่ารักตัวสีน้ำตาล ไทยหน่อย
วัดพระศรีสรรเพชญ์ มาถึงก็ว้าวเลยกับกระรอกเต็มไปหมด
ไทยหน่อย
และน้องนะไม่กลัวคนด้วย น่ารักมากๆ วัดนี้ก็มีความยิ่งใหญ่มากคือหาทางเข้าไม่เจอ
ไม่ค่อยกลัวคน
เดินตามกระรอกไปเรื่อยๆเลยจ้า ในบรรดาวัดมากมายทั่วอยุธยา วัดที่มีความสำคัญที่สุดวัดหนึ่งในยุคโบราณ ก็คือวัดพระศรีสรรเพชญ์แห่งนี้ เพราะมีวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างให้เป็นวัดส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐาน โดยไม่มีพระสงฆ์จำวัด ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญมากมาย รวมถึงพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาปีละสองครั้ง และยังเป็นที่เก็บพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์อยุธยาเกือบทุกพระองค์ จึงกล่าวได้ว่าสำคัญเทียบเท่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามแห่งกรุงเทพมหานครที่เราเรารู้จักกันเลยทีเดียว
อืม
วัดพระศรีสรรเพชญ์มีจุดที่น่าสนใจที่สำคัญคือเจดีย์ทรงลังกาจำนวนสามองค์ที่วางตัวยาวตลอดทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก องค์แรกสร้างขึ้นทางฝั่งตะวันออก เมื่อปีพศสองศูนย์สามห้า โดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดา ต่อมาในปีพศสองศูนย์สี่สอง ก็ทรงให้สร้างเจดีย์องค์ต่อมาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม พระเชษฐาต่างพระมารดานั่นเอง และในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ ก็ทรงสร้างเจดีย์อีกองค์ทางฝั่งทิศตะวันตกให้สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
รู้แล้วอะไรเอ่ย
ซึ่งคือพระราชบิดานั่นเอง รวมเป็นสามองค์ตามปัจจุบัน
โห เดี๋ยวนะถ้าไม่ที่ไหนอะก็คือเดินผ่านมา
อืม อืม กินได้ปะ เนี่ยอันนี้มือนะ เอามือมาแปะตรงนี้ มือแปะคุณแบบนี้
ด้วยความใหญ่โตของโบราณสถาน หรือการจัดสรรเจ้าหน้าที่ ความเข้มงวดที่หละหลวมหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ทำให้เห็นนักท่องเที่ยวที่มีพฤติกรรมแย่ๆ ไม่เคารพกฎอยู่เป็นจำนวนมาก
นี่คือด้านที่นางปีน
บางพวกก็มาเที่ยวกันเอง หรือบางพวกก็มีไกด์คนไทยคอยแนะนำอยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งแม้แต่ไกด์เองก็ไม่ได้สนใจป้ายห้ามปีนที่อยู่ข้างๆเลย
ว้า ว
นี่ก็เดินตามไปมองๆบ่นๆ พวกนางก็ทำเป็นเดินหนีกันเร็วๆ ก็คงรู้ว่าทำผิดแต่ก็แอบทำ ฝากถึงเพื่อนๆ ที่ไปเที่ยวไหนก็ควรทำตามกฎของสถานที่นั้นนะ ไม่ว่าจะประเทศเราหรือต่างประเทศ เพื่อป้องกันและรักษาสถานที่นั้นๆให้คงอยู่สวยงามต่อไป และนี่ก็คือโมเดลจำลองของวัดพระศรีสรรเพชญในอดีตนั่นเอง จะเห็นว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆ สถานที่ต่อไปคือประตูแห่งกาลเวลาวัดพระงาม ซึ่งไฮไลท์ก็คือซุ้มประตูต้นโพแห่งนี้นั่นเองค่ะ
อืม
ภายในวัดพระงามก็จะมีเจดีย์แปดเหลี่ยมเป็นพระประธาน มีกำแพงแก้วและคูน้ำล้อมรอบวัด วัดพระงามแห่งนี้จะไม่มีหลักฐานความเป็นมาในเอกสารทางประวัติศาสตร์นะ แต่จากการศึกษาทางโบราณคดี วัดนี้น่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น และถูกทิ้งร้างไปเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สอง ในปีพศสองสามหนึ่งศูนย์นั่นเอง
ตรงนี้คือสะพานป่าดินสอ อยู่ใกล้ๆกับเจดีย์
วัดบรมพุทธาราม อยู่ภายในเขตรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จริงๆเลยคือตั้งอยู่ริมถนน แต่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่ เราปักหมุดมาที่สะพานป่าดินสอ
ตรงนี้เป็นสวนนาคมองจากอุโบสถออกมา
แล้วสะดุดตากับสถานที่นี้เข้า ในรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชา
ก็จะเจอพระปราง
แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง โปรดให้สร้างวัดบรมพุทธารามขึ้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้หมื่นจันทราทำกระเบื้องเคลือบสีเหลือง มุงหลังคาพระอุโบสถและพระวิหาร ชาวกรุงศรีอยุธยาจึงเรียกกันว่าวัดกระเบื้องเคลือบ จุดเด่นของที่นี่คือ อุโบสถนี้จะไม่มีเสารองรับเครื่องบน อย่างที่มีในอุโบสถสมัยอยุธยาตอนต้น เนื่องจากอุโบสถมีขนาดเล็กลง และมีเทคนิคการก่อสร้างใหม่ๆตามยุคสมัย ทำให้ยังเหลือเค้าโครงความงามให้เห็น โดยเฉพาะอุโบสถที่ยังมีผนังเหลืออยู่เกือบเต็มทั้งสี่ด้านในปัจจุบัน สถานที่สุดท้ายของเราขอแวะเติมพลังก่อนกลับบ้านที่บ้านป้อมเพชร ที่นี่เหมือนจะมีที่พักด้วยนะ บรรยากาศดีมาก แต่น่าจะมาถึงให้เร็วกว่านี้หน่อย จะได้นั่งดูแสงพระอาทิตย์ตกสวยๆ
เรือที่เอาไว้ลากสิ่งที่ลากนะ เรามาดูสิ่งที่ลาก อุ้ยมันมืดแล้วมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็ไม่เป็นไร ลากแบบต้องทำแลบอะแพนมันก็ผ่านหัวพี่อะนี่นะ นู่นอะมืดมืดนู่นอะนู่นอะหมดหรือยัง รถเรือ เรือ เป็นรถอะไรอยู่ในน้ำ นู่นอ่ะ รถไฟ ก็คือ หัวเรือนู่นคันเล็กๆตรงนู้น ท้ายเรือก็จะมีเรือยนต์อีกลำไว้คอยดัน ไม่ให้มันติดตลิ่งขอบ ให้มันเลี้ยวได้
มันไม่ไปสวนเย็นๆอ่ะ
เออ ยอด การขนส่งทางเรือ ขนส่งของที่มีน้ำหนักมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นทราย ข้าวสาร
อาหาร
อาหารที่นี่รสชาติดีเลยค่ะ ชอบมากๆคือกุ้งแม่น้ำเผา กินกับสะเดาน้ำปลาหวาน รสชาติก็จะคล้ายๆกับเรากินกุ้งทอดซอสมะขาม แล้วมีสะเดามันๆ ขมนิดเดียวมาแนม ที่ร้านเขาเลือกสะเดาได้ดีจริงๆ ขนาดเราผู้ไม่กินขมก็ยังกินอร่อยเลย แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนราดพริก สูตรคุณย่าคุณยายอะไรสักอย่างของเขาอะค่ะ รสชาติอร่อยมาก แต่ค่าเสียหายร้านนี้ก็จะจุกๆหน่อยนะ เพราะว่าเรากินกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เนาะ สรุปรวมค่าเสียหายทั้งหมดเป็นค่าอาหารล้วนๆเลยค่ะ เพราะวันนี้เข้าชมฟรีทุกสถานที่เลย เย้ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวดีๆ เราว่าอยุธยาเป็นอีกที่ที่มีอะไรให้เราดูเยอะแยะเลยนะ เสียดายที่ออกสาย เอิม ออกเที่ยงเลยแหละ เลยได้เที่ยวไม่เท่าไหร่เอง เอาไว้หิวโรตีสายไหมอีกรอบ แล้วจะมาเที่ยวใหม่นะอยุธยา